สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมการทำงานรถขุดไซส์ใหญ่จากค่าย CAT กันครับ คันนี้จะเป็นรุ่น 320E-2 สำหรับสเปคคันนี้นะครับ จะมาพร้อมกับลายหัวเจาะ มีกล้องมองหลัง มีอาร์มเครนมาให้ด้วยครับ คันนี้จะเป็นซีรีส์ E-2 นะครับ เป็นรถปีผลิต 2014 ชั่วโมงการทำงานของเขาอยู่ที่ 9,508 ชั่วโมง น้ำหนักรถ 20.7 ตัน วางเครื่องยนต์ CAT C6.6 152.9 แรงม้า คันนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่น เดี๋ยวไปชมการทำงานกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันครับ CAT 320E-2 นำเข้ามาจากญี่ปุ่น มาพร้อมลายหัวเจาะ มีกล้องมองหลัง มีอาร์มเครนสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้ามาทดลองการทำงานเข้ามาได้เลยครับทุกวัน บริษัทเราตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด กม. 31 จังหวัดสมุทรปราการ อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ หรือลูกค้าโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 062-331-7522 เดี๋ยวไปดูด้านในห้องเก๋งกันครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ